สวัสดีค่ะทุกคนนะคะขอช่อง JN's Story ไม่เป็นไรหรอกโอเคค่ะวันนี้นะคะเป็นตีหนึ่ง ครึ่ง ดีด ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาเล่น ทายเพลง K-pop กันค่ะทุกคน ตอนแรกอะเจจี้จะเล่นกับน้ำฝนเว้ยแต่ว่าน้ำฝนมัน มันแบบว่ามันไม่ค่อยเก่งในด้านนี้จี้ก็เลยว่าเออ คนเดียวก็ได้อีกไม่ได้ไม่ได้จ้ะไม่ได้ stop ก็คือเป็น K-pop Challenge ทายเพลง Speed คูณสองนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นนะคะ จะมีลิงก์ด้านล่างนะคะ ลองไปเล่นดูเนอะแล้วก็ลองมาเมนกันว่าใครได้กี่คะแนนนะจ๊ะ ไปเล่นกันเลยจ้ะ go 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 ไปค่ะ ถ้าตอบผิดของวงไหนก็ต้องขอโทษก่อนเนอะ <laughs> ก็คือไม่ได้ติดทุกวงอ่ะ Just Right กับ Seven ค่ะ ข้อหนึ่งคะแนนใช่ไหม มันง่ายไปไหมอ่ะ หนึ่งคะแนนค่ะทุกคน โว้ยเก้าอี้ โซนาริต้า เจียดอน เอ้ย ไอดอล หืมโอเค นั่นแหละ เออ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  สองคะแนนแล้วจ้ะ คืออะไรวะ ไม่รู้ อ๋อ ฟังนะ แต่ไม่ไม่ค่อยจะรู้จักขนาดนั้นนะคะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ข้อที่สี่ I love you E X I D เชื่อว่าชื่อวงอะไรวะ Exit X I D E X I D I อ่ะ นั่นแหละ โอเค ถูก สามคะแนน ใช่ไหม สามคะแนน เออ I love you แหละ Call me baby จาก เอ็กโซ จ้า เสีย ตาง่วงมากตอนนี้แต่ยังอยากจะเล่น <laughs> งง เพราะตอนเช้าไม่มีเวลาว่างเลย นอนอย่างเดียว Fancy to White ทาสีก็คือออกจากด้อมเลยนะทุกคน นี่คือวันนะคะ ถ้าถ้าเพชรก็คือว่า มึงออกจากอ้อมไปเลยจ้า ออกจากด้อมไปเลยจ้า วันจีนะ Hey I love you ห้าคะแนนเลยเด้อใช่วะติดตามคะแนนเอาแล้วกัน Really Really จาก Winner Really Real Really นั่นแหละ ถูกหกคะแนน เวอร์ กอตาโกจากช่องห้าค่ะ คือแบบ ก็แบบเก่งอะนะ เดี๋ยวไม่ได้สิ ลาตูชีคือเป็นนักร้องที่เต้นยากมากคนหนึ่ง เป็นเพลงเต้นยากอ่ะเออ อ่ะอ่ะอัวอัวอ่ะอ่ะอัวอะไรวะอ๋ออ๋ออัวอ๋ออ๋ออัวอัวอ๋ออ๋ออัวมารู้ แต่มันแบบมันติดแบบที่ปากอ่ะโออัวอัวอะไรมันมีหลายเพลงอ่ะขอโทษโซโล่จากเจนนี่เด้อเพลงกระเทยค่ะเพลงเนี้ยเพลงของกระเทยสวยมากแม่เอ๋ยไปมอนสตาร์เอ็กปะไม่รู้เดาอันจำชื่อเพลงไม่ได้ครึ่งคะแนนแล้วกันศูนย์จุดห้าคะแนนกี่คะแนนแล้ววะไม่รู้คะแนนคะแนนทีหลังวิพดามอ่ะแบ็คพิงถูกเพลงภาษาอังกฤษชื่ออะไรวะวิสวิสวิสเปอร์วิสวิสอะไรวะนั่นแหละอ่านไม่ออกนะครับถูกอ่านภาษาเกาหลีออกอยู่มันอีกนั่นแหละถือว่าถูกเพลงกระซิบใช่ปะใช่เป็นอะไรวะนั่นแหละถูกแล้ว Focus on me ป่ะ เจ บี กับยุกยอม Focus on me ป่ะ Just two เออ ถูก ยังคงมีความเป็นอากาเซ่อยู่ เออ Winner ป่ะ เออ ไอคอน ขอโทษค่ะ <laughs> ขอโทษแฟนคลับด้วยค่ะ รู้ว่าอยู่ค่ายรู้รู้ว่าเพลงเนี้ยอยู่ค่าย วาย จี แต่ว่า ขอโทษ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับการทายเพลงเนาะ ถ้า นี่คือคะแนนของวันจี้นะคนติ้งไม่รู้ได้กี่คะแนนจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยนับทีหลังเนาะ ถ้าใครอยากเล่นนะคะทุกคนก็มีลิงก์นะคะด้านล่างเนาะเดี๋ยวจะมาเล่นอีกเล่นอีกเดี๋ยวอาจจะแบบอาจจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะทุกคนว่าเล่นคนเดียวไม่สนุกเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะทุกคนวันนี้ก็ บ๊ายบายจ้ะ